โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมจะเราเข้าสู่ช่องของ Mr.Kanun Gamer ด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะวันนี้นะครับผมจะมาเรียกว่าแนะนำเทคนิคและวิธีหนึ่งวิธีแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ถ้าเป็นอย่างผมนะผมจะเล่าให้ฟังนะทุกคนก็ใครที่ต้องการทำเว็บไซต์ที่เป็นโปรเจกต์จบเนาะใครที่ทำไม่เป็นหรือว่าออกแบบไม่เป็นอย่างเมื่อก่อนมาใช้โปรแกรม Deliver นะทุกคนซึ่งเดี๋ยวนี้มันง่ายมากแล้ววันนี้ผมจะใช้โปรแกรม Canva ครับเพื่อนๆทำเว็บไซต์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่ามันสามารถออกแบบง่ายแค่ไหนทำการใช้งานง่ายแค่ไหนทุกคนก็ไม่รอช้ามาเริ่มมาเลยครับทุกคนขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนนะครับเข้าที่เว็บไซต์ Google ก่อนนะครับแล้วพิมพ์หาคำว่า Canva แบบนี้ครับทุกคน Canva แบบนี้นะฮะ CANVA แล้วก็กด Enter ไปหนึ่งครั้งครับเพื่อน มันจะได้เจ้าตัวโปรแกรม Canva มาแบบนี้ครับทุกคนเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าตอนนี้โปรแกรม Canva นี่เขา collab กับ AI แล้วนะครับเพื่อนๆสามารถใครที่อยากจะใช้ฟีเจอร์ที่ลึกลงมาอีกผมแนะนำให้สมัครตัว Pro นะครับทุกคนอ่ะก็ถ้าเข้ามาที่เว็บไซต์แล้วครับทุกคนหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เพื่อนก็อันนี้หน้าจอจะใหญ่นิดนึงนะครับเพื่อนผมต้องบอกนะครับว่าตัว Canva ตอนนี้เขามีการ collab หลายๆหลายๆเจ้าไม่ว่าจะเป็น ChatGPT หรืออะไรทั้งหลายแหละทุกคนสามารถให้ทาง Canva ออกแบบรูปภาพอนิเมะการ์ตูนหรือรวมไปถึงเว็บไซต์ได้ครับแต่วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำเว็บไซต์เบื้องต้นก่อนนะทุกคนก็หลังจากที่มาที่หน้าของ <coughs> หน้าโปรแกรมแล้วทุกคนเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยทุกคนแล้วก็ที่ผมบอกนะเพื่อนถ้าสมัครตัว Pro ได้ก็จะดีขึ้นยิ่งขึ้นอีกเพราะเราสามารถใช้ฟีเจอร์พิเศษได้ไม่ว่าจะเป็น ธีมต่างๆนะครับทุกคนหรือว่าสติ๊กเกอร์เทมเพลตต่างๆเนี่ยมันสามารถใช้ตัว Pro ได้นะทุกคนแม้กระทั่งการออกแบบรูปแบบนะวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนไปที่ดูการสร้างเว็บไซต์ครับกดไปที่หัวข้อคำว่าเว็บไซต์ครับกับเราสร้างใหม่นะเพื่อนจะมีเทมเพลตทางด้านซ้ายนะครับเพื่อนๆที่เป็นเทมเพลตสำหรับออกแบบหน้าเว็บไซต์นะครับผมจะถอยมานิดนึงก่อนนะฮะ เพื่อนจะเห็นนะครับว่าหน้าตาเทมเพลตมันจะไม่ขอ reset ก่อนโอ้โหใหญ่โตเลยฮะ <coughs> เว็บไซต์ครับ ถ้าใครที่ใช้ตัว Pro นะเพื่อนก็มันก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นเป็นรูปคล้ายๆกับมงกุฎแบบนี้ครับทุกคนก็กดเข้าไปหนึ่งครั้งแบบนี้เลยครับเพื่อนก็คือเว็บไซต์เขาจะถามว่าในเทมเพลตเนี่ยมีทั้งหมด6หน้าเพื่อนต้องการใช้ทั้งหมด6หน้าไหมถ้าสมมติว่าต้องการใช้ทั้งหมด6หน้าก็กดคำว่าใช้ทั้งหมด6หน้าเข้าไปได้เลยครับเพื่อนหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเรียงมาแบบนี้นะครับเพื่อนก็จะเป็นหน้าตาของเว็บแบบนี้คือต้องบอกก่อนว่าเว็บพวกนี้เป็นเว็บnon copyright นะครับทุกคนไม่ได้เว็บติดลิขสิทธิ์อะไรนะเพราะว่าทาง Canva ได้ออกแบบแล้วสามารถใช้งานได้ทั่วไปครับทุกคนเว้นแต่ว่าเพื่อนๆต้องสมัครตัว Pro ก่อนนะถึงจะใช้ตัวที่เป็นตัวมงกุฎได้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ถอยกลับไปดูครับว่ามีหน้าตาเว็บไซต์ตัวไหนที่มันชอบบ้างนะครับสมมตินะนี่ผมได้แล้วหนึ่งตัวครับตัวชื่อโครงการเห็นนะครับนี่ครับทุกคน ชื่อโครงการสมมุติใครที่ต้องการทำโปรเจกต์จบใช่ไหมครับผมจะแนะนำวิธีการใช้เบื้องต้นให้ดูนะชื่อโครงการก็สมมุติว่าผมใส่เป็นsupply chain แล้วกันนะฮะsupply chain แบบนี้นะเมื่อคืนนี้คือผมยกตัวอย่างให้เพื่อนได้ดูนะไม่รู้พิมพ์ถูกพิมพ์ผิดหรือเปล่าชื่อคุณครูก็เป็น NA ไว้แล้วกันครับเพื่อนๆเพราะว่าไม่มีนะฮะ แล้วก็ NA ครับ อันนี้คือหน้าเว็บไซต์ในหน้าแรกนะครับเพื่อนๆหน้าเว็บไซต์หน้าแรกคือเนี่ยจะเป็นหน้าเว็บไซต์ที่ลากยาวลงมานะครับเพื่อนก็ต้องบอกก่อนว่าหน้าตาเว็บไซต์ตัวเนี้ยมันจะคล้ายกับเว็บไซต์ตัวที่เป็นตัวของ เขาเรียกว่า present เนาะแต่ถ้าใครต้องการเว็บไซต์ตัวอื่นเนี่ยก็สามารถเลือกได้นะเพื่อนรวมไปถึงด้านซ้ายครับเขาจะมีองค์ประกอบให้เราเลือกมากมายเลยว่าเพื่อนๆต้องการใส่อะไรเข้าไปเพิ่มเติมนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นรูปแมวสติกเกอร์อะไรพวกนี้คือสามารถเลือกเข้าไปได้แม้กระทั่งรูปภาพหรือวิดีโอ ตารางกิจหรือกรอบรูปนะครับทุกคนใครที่มีรูปต้องการจะใส่ก็ใส่เข้าไปได้นะครับรวมไปถึงข้อความครับการสร้างแบรนด์ก็สามารถเพิ่มโลโก้ของเพื่อนๆเข้าไปได้นะครับเผื่อใครที่ทำ branding ไว้นะครับทุกคน ข้อความด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถเปลี่ยน font color เนี่ยเห็นไหมสามารถเลือกเข้ามาแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็พิมพ์ฟอนต์เปลี่ยนได้เลย แต่ว่าต้องให้ผมแนะนำเพื่อนๆดูก่อนนะว่าฟอนต์ภาษาไทยตอนนี้มีตัวไหนบ้างที่เขา ที่ทาง Canva อัปเดตแล้วคือตอนนี้ Canva ทำงานอัปเดตฟอนต์ภาษาไทยเข้าไปเยอะมากเพื่อนๆจะเห็นนะครับเนี่ยน่ารักมากเลยนะฟอนต์ภาษาไทยเยอะเต็มไปหมดเลยครับเยอะมากเลย ผมยกตัวอย่างให้ดูสักตัวแล้วกันนะครับทุกคนเอาที่เป็นตัว Pro แล้วกันเนาะที่เป็น มงกุฎแล้วกันครับ มงกุฎน่ารักน่ารักเอาตัวไหนดี เดี๋ยวขอดูตัวมงกุฎน่ารักน่ารักสักตัวฮะอ่ะตัวนี้แล้วกัน เฮเวนติก้าไทยนะเพื่อนๆอ่ะก็จะเป็นสวัสดี ฟอนต์ก็จะเปลี่ยนไปครับเป็นเฮเวนติก้าไทยนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเฮเวนก่อน เฮเวนติก้าไทยนะครับอ่ะสงสัยจะพิมพ์ผิดนะฮะ เฮเวนติก้าไทยหายไปไหนแล้ว สงสัยจะอยู่ตัวบนนะฮะอ่ะสวัสดีเมื่อกี้ผมน่าจะเปลี่ยนแค่ฟอนต์ตัวเดียวครับทุกคนอ่ะก็โดยรวมก็คือการตกแต่งเนี่ยแหละครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มหัวข้อเรื่องการเพิ่มอะไรพวกนี้ก็คือสามารถตกแต่งหน้า Canva ตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็มีเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นวงกลมนะมันสามารถทำโค้งโค้งมนโค้งอะไรได้หมดเลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมลบตัวนี้ไปก่อน เดี๋ยวมาเจาะนอกเรื่องนะครับวันนี้เรามาทำเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆอ่ะ ก็เว็บไซต์ตัวนี้ครับเพื่อนๆคือตอนนี้เว็บไซต์อ่ะมันอยู่แค่ขั้นตอนของการออกแบบหรือตกแต่งเท่านั้นครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ทำการตกแต่งหน้าตาของเว็บไซต์ให้เรียบร้อยก่อนโดยการใส่องค์ประกอบอะไรเข้าไปต้องการจะใส่องค์ประกอบอะไรสมมติต้องการใส่องค์ประกอบวิดีโอเข้าไปครับก็สามารถเลือกเข้ามาใส่แบบนี้ได้ครับเพื่อนๆภาพรวมองค์ประกอบ ถ้าใครต้องการให้มีกรอบนะครับทุกคนก็สามารถทำแบบนี้ได้แล้วก็เอาวิดีโอเข้าไปยัดไว้ในกรอบแบบนี้ครับให้มันไหลไปแบบนี้ครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับเนี่ยนี่คือผมทำแบบง่ายๆนะครับ โดยที่การเป็นการ example ง่ายๆนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับเพื่อนๆวิดีโอก็จะหมุนไปใช่ไหม ถ้าสมมติเพื่อนมีโปรไฟล์งานนะก็สามารถเอามาใส่ได้นะครับ ให้ทำโปรไฟล์งานเขาไหลเข้าไปไอ้ตรงกรอบตารางพวกนี้เพื่อนๆสามารถเอารูปวิดีโอที่เพื่อนๆมียัดเข้าไปได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ ในส่วนของการอัปโหลดครับสามารถอัปโหลดวิดีโอหรือรูปต่างๆ ได้นะคนวิดีโอรูปต่างๆที่เกี่ยวกับไฟล์งาน งานที่ต้องทำการ present นะครับก็อัปโหลดเข้ามาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ลากเข้ามาใส่ปกตินะครับไม่มีอะไรครับทุกคนเพื่อน Magic Media ครับนี่จะเป็นการ ตกแต่งตัวรูปครับทุกคน คือในหัวข้อด้านล่างพวกนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ เพราะมันจะเป็นการเกี่ยวกับ การแก้ไขภาพพิกเซลอะไรพวกนี้ครับทุกคน คือผมไม่ค่อยได้ใช้เรื่องพวกนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนมาดูหัวข้อด้านบนครับ ในส่วนของการแก้ไขตัวนี้ครับ ก็จะมีฉากแก้ไขอันนี้คือเราจะแก้ไขทีละฉากนะทุกคน สมมตินะครับ อันนี้คือการเคลื่อนไหวนะ เพื่อนๆสามารถใส่ motion เข้าไปได้นะครับ motion เช่นป๊อปแบบนี้ เห็นไหมครับป๊อปหรือว่าป้าย แบบเส้นฐาน แบบลอย ผมชอบแบบป๊อปมาเย็บน่ารักดิ แล้วก็ใส่แบบป๊อปไปครับ อันนี้คือหน้าเว็บไซต์ที่ทำการตกแต่งอยู่นะครับเพื่อนๆ สามารถเลื่อนเลื่อนได้หมดเลยนะ เปลี่ยนตำแหน่งได้หมดเลยนะครับทุกคน แล้วก็เพิ่มรูปภาพองค์ประกอบอะไรได้หลากหลายมาก ผมว่าต้องลองใช้ก่อนถึงจะเห็นภาพ เพราะว่าผมพูดไปเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นภาพเท่าไหร่ครับทุกคน เคลื่อนไหวปรับเปลี่ยนสีตรงนี้สามารถเปลี่ยนโทนสีได้ทั้งหมดเลย เปลี่ยนเป็นสีแดงสีอะไรก็ได้นะครับทุกคน แต่อันนี้ก็มันต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็น template ของเจ้าตัว ชื่อโครงงานตัวนี้เนาะ ก็คือบางตัวจะเปลี่ยนได้ครับ ใส่เส้นสไตล์กรอบได้ครับทุกคน ความหนาบางของกรอบเส้นนะเพื่อน ก็ใส่หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่เพื่อนนะครับ โอเค นี้ส่วนของแก้ไขรูปภาพก็แล้วแต่ว่าจะทำการแก้ไขหรือเปล่าทุกคนนะครับเพื่อนๆใส่ให้เป็นโทนสีโทนอื่น เพิ่มเงาเพิ่มอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะยาวออกนอกทะเลเกินไปนะเพื่อนโอเค แล้วก็ ในส่วนของด้านล่างครับตัวนี้ก็เพื่อนๆสามารถมาปรับเปลี่ยนแก้ไขได้หมดเลย ในส่วนของหน้าเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนหน้าได้นะครับสลับหน้าเขาได้นะเพื่อนๆก็คือเอาเนี่ยครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เลื่อนขึ้นเลื่อนลงหรือก็ ทำการเปลี่ยนหน้าเดี๋ยวผมขอถอยหน้ามาก่อน หน้า2ถึงหน้า6เอาจริงๆแล้วผมจะแนะนำเพื่อนให้ใส่ motion ให้หมดก่อนนะพวกตัวเคลื่อนไหวอ่ะมันจะได้ออกมาน่ารักน่ารักนะครับทุกคนลองดูว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะเนี่ยแบบเนี้ย ใส่ออกมาก่อนนะครับเวลาเลื่อนลงมาอย่างนี้ใช่ไหม หน้า รวมไปถึงในภาพหัวข้อโครงงานเพื่อนสามารถคลิกขวามาแบบนี้แล้วใส่คำว่าลิงก์เข้าไปได้นะครับลิงก์ให้ไปที่ก็เหมือนกับลิงก์ให้ไปหน้าถัดไปหน้าต่อไปได้นะครับ ทุกคน นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับที่สามารถเอาไปปรับแก้ไขได้นะครับเพื่อนแล้วก็เนี่ยครับชื่อโครงการโครงงานการสรุปผลก็สามารถใส่ที่ด้านล่างได้เลย อันนี้คือผมยกตัวอย่างภาพนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นเป็นภาพที่เป็นภาพลอยๆแบบเนี้ยคือเราต้องลากรูปเข้ามาใส่นะทุกคนแบบนี้นะเนี่ยแบบผมลากเข้ามาใส่แบบเนี้ย เนี่ยเป็นวิดีโอก็ได้เป็นภาพก็ได้นะเพื่อนแบบนี้นะฮะเนี่ยใส่เข้ามาแบบนี้เลยครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ลองตั้งลองดูมุมดูจังหวะดูมุมโดนตั้งให้ดีนะเพื่อนแล้วก็ไอตัวคลิกขวาพวกนี้สามารถลบพื้นหลังได้นะพื้นหลังทั้งหมดก็จะหายไปเป็นสีขาวแบบนี้ครับถ้าใครไม่ชอบเอาออกได้นะประมาณนี้ครับเพื่อนๆโดยสุดท้ายทั้งหมดแล้วครับเพื่อนๆ รูปแบบและการคัดลอกเผื่อใครต้องการก๊อปตัว เนี่ยครับก๊อปตัวไปวางแบบนี้ครับก็สามารถทำได้เหมือนกันครับเพื่อนก๊อปแบบรูปแบบสมมติว่าเพื่อนแต่งฟอนต์ตัวเนี้ยแล้วอยากให้ฟอนต์ด้านล่างเป็นฟอนต์แบบเดียวกันก็สามารถกดคำว่า รูปแบบการคัดลอกตรงนี้ได้นะเพื่อนตำแหน่งตรงนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าจริงๆผมว่าลากไปลากมาง่ายกว่านะโอเคแล้วก็สุดท้ายและท้ายสุดครับเพื่อน เว็บไซต์จะแสดงก็ต่อเมื่อเพื่อนๆกดไปหาคำว่าเผยแพร่เว็บไซต์แบบนี้ครับ กดรอสักพักหนึ่งนะครับเพื่อนปรับขนาดบนมือถือไหมเพื่อนๆต้องการปรับไหมครับเพราะว่าถ้าปรับขนาดบนมือถือแปลว่าเพื่อนๆสามารถเปิดเว็บไซต์เนี่ยบนมือถือได้ด้วยแล้วมันจะปรับขนาดออกมาให้ เขาเรียกว่าดูใกล้เคียงและดูดีเพราะขนาดบนมือถือไซส์มันจะแตกต่างกันไปนะเพื่อนแล้วก็การตั้งค่าการเผยแพร่ครับก็สามารถตั้งได้ครับทุกคนอธิบายการเผยแพร่เว็บไซต์ตัวเองนะครับแล้วก็กดทำการเผยแพร่เว็บไซต์ไปครับ แล้วก็จากนั้นก็รอสักครู่นะเพื่อน รอให้เว็บไซต์เขาเผยแพร่ไปนะครับ แล้วเรามาดูกันครับว่าเว็บไซต์ที่ผมได้ทำมาไปใน Canva ครับออกมาหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคน เว็บไซต์มาแล้วครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาดูนะเพื่อนว่าเว็บไซต์ที่ผมทำการสร้างเอาไว้เป็นไงบ้าง ถ้าเวอร์ชันมือถือเพื่อนจะเห็นนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะเนี่ยเวอร์ชันเล็กๆเนี่ยเพื่อนมันสามารถเข้าไปดูได้ อันนี้คือเวอร์ชันคอมพิวเตอร์ครับ นี่คือเว็บไซต์ก็คือต้องบอกว่าโดเมนตัวนี้เป็นของเพื่อนๆเลยนะ โดยมันจะถูก ใส่ SSL ครับ การป้องกันการโดนแฮ็กอะไรต่างๆ จากทาง Canva ให้เลย เพราะงั้นทุกคนปลอดภัยหายห่วงครับเพื่อนๆ ทั้งหมดนี้สามารถทำได้ในเว็บ Canva เว็บเดียวเลย Canva สามารถปรับเปลี่ยนได้หลายอย่างครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นออกแบบ resume ทำรูปภาพอะไรต่างๆ คือเยอะแยะมากไปหมดเลย ใครมีคำถามก็สามารถทิ้งเอาไว้ได้ทุกคน เพราะว่าผมคิดว่าผมรายละเอียดในครั้งเนี่ยผมไม่สามารถจะบอกทั้งหมดได้ว่ามันมีตรงไหนที่มันตกหล่นไปบ้าง แต่ผมคิดว่าถ้าเพื่อนต้องการอะไรพิมพ์ถามผมมาได้นะครับ แต่ผมมาไล่ตอบให้ทุกคนวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆ ใครที่อยากจะลองทำเป็นโปรเจกต์จบก็อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคนวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่เพื่อนสวัสดีครับผม